สังสารวัฏ จิตที่ไปปฏิสนธิอยู่ในภพภูมิต่างๆ ที่วนเวียนกลับไปกลับมาภายในสังสารวัฏ โดยมีแรงกรรมเป็นกำลังส่งให้ไปเกิดอยู่ในภพภูมิต่างๆ ภายในจิตของมนุษย์ที่มีอยู่ประมาณ 200 ดวง ถูกแบ่งออกมาหรือคัดแยกมีหลายลักษณะ เช่น ในดวงจิตของบุคคล ขณะจิตในแต่ละวันในแต่ละบุคคล จะมีทั้งเทพ เทวดา อสูร ยักษ์ มาร เปรต อสุรกาย เดรัจฉาน ที่อาศัยแรงแห่งตัณหา ภวตัณหา วิภวตัณหา โลภะ โทสะ โมหะ ราคะ เป็นที่อยู่อาศัย เป็นที่เพาะพันธุ์เพื่อที่จะไปปฏิสนธิหรือเกิดเป็นรูปร่างในภพภูมิต่างๆ อย่างบริบูรณ์ และมีกรรมดี กรรมเลว บุญหรือบาป เป็นพาหนะเพื่อไปปฏิสนธิในภพภูมินั้นๆ และในจิตของบุคคลนั้นย่อลงมาเหลือเพียงสองคือ ทุกข์และสุข ที่เวียนสลับปรับเปลี่ยนกันในแต่ละวัน ชั่วโมง นาที วินาที มากน้อยขึ้นอยู่กับแต่ละบุคคล ตามสภาวะ ตามเหตุ ตามปัจจัยของแต่ละบุคคล และที่สำคัญเป็นไปตามกรรม ในช่องทางเดินแห่งจิต จิตของบุคคลใดไม่เจริญให้สูงขึ้นและไม่เจริญให้เป็นกุศลเมื่อใด เมื่อนั้นตามปกติ ตามธรรมชาติของจิต จิตมักจะไหลไปที่ต่ำ นั่นหมายถึงว่าเป็นอกุศลฉันใด สายน้ำโดยธรรมชาติย่อมไหลสู่ที่ต่ำ จิตของบุคคลก็ฉันนั้นย่อมไหลสู่ที่ต่ำเช่นกัน จิตที่ทวนกระแส บุคคลถ้าอยากให้จิตหลุดพ้น พ้นจากห้วงทุกข์ บุคคลต้องไม่ปล่อยจิตให้ไหลลอยไปตามแรงแห่งกิเลสตัณหา ที่พัดพาไปลงสู่ที่ต่ำ ตามกระแสโลก แต่บุคคลควรเดินจิตให้สูงขึ้น นั่นหมายถึงทวนกระแสขึ้นไป โดยการเจริญจิตภาวนาในกระแสธรรม โดยการปฏิบัติขัดเกลาเจริญจิตให้เป็นกุศลอย่างเนืองๆ โดยมานะความเพียรและด้วยสติปัญญา และคงอีกไม่นาน จิตย่อมหลุดพ้นจากกระแสไม่วันใดก็วันหนึ่ง ปฏิสนธิเกิดขึ้นในแดนไหน สัญญากรรมในใจจะเป็นแดนต่อ ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบจงอย่าท้อ จะก่อเกิดความพ้นทุกข์สุขนิรันดร์ จิตเกิดดับระยิบระยับพายับแดด โลกธรรมแปดรายล้อมกลางเวหา จิตเกิดดับดังวินาทีในเวลา บ่วงตัณหามากมายในชีวี นาฬิกานิพพาน สัจธรรม ความจริงแห่งทางสายกลาง
轻松自在快乐做自我。南无阿弥陀佛，南无文殊菩萨，南无阿弥陀佛，南无观世音菩萨。跟我来一起念念佛，念念佛，慈悲喜舍大爱做自我。念念。